ชายเกิลช่วยดูให้หน่อยว่ามันตรงหรือยัง
เฮ้ยเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวบันนี่
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวถอยมา
เออ
ถอยดูให้หน่อยตรงยัง
เออใกล้แล้วใกล้แล้ว
หักไหนต้องหักไหน
หักซ้ายหักซ้ายบันนี่เอ้ยผิดผิดหักขวาหักขวา
หักซ้ายหักซ้าย หักขวาหักขวา
หักขวาหักขวาแล้วก็ถอยเลย
ถอยถอยเลยอู้
ยาวตรงแล้วเป๊ะเลยเป๊ะเลย
โอเคขึ้นหอยเรียบร้อยแหมรถคันนี้มันก็เก่าแล้วนะต้องมาเช็คน้ำมันเครื่องเช็คนู่นเช็คนี่เช็คนั่นสักหน่อยเพื่อขับทางไกลมันจะได้โอเคไหนยกดูใต้ช่วงท้องรถหน่อยสิ
อุ้ยว่าแต่บันนี่เธอเช็คเองเลยเหรอ
เธอไม่รู้เหรอว่าฉันจบช่างมาเนี่ย
ช่างอะไรเหรอ
ช่างหัวมันปลาไหลว้าย
<laughs>
แหมหยอกเล่นชายเกิลฉันก็จบมาเหมือนกันแหละจบนอกด้วยนะ
หืม นอกประเทศใช่ไหมบันนี่
ไม่นอกเมืองนี่แหละ
โอ้ย
โอ้ยตังก็ไม่พอช่วงสมัยเรียนนะพ่อแม่บอกเอ้ยบันนี่จ่ายตังเยอะนะไปเรียนนอกเลย นอกประเทศไม่ใช่นอกเมือง
โอ
ว้าย้
ย ว่าแต่บันนี่
โอเค ช่วงล่าง
ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
ไอ้เธอเป็นผู้หญิงเธอดูไม่เป็นนะชายเกิล
โอ้ยแล้วเธอดูรู้เหรอเนี่ย
เปิดไฟสิจะได้เห็นเปิดยังชายเกิล
เปิดแล้ว
นี่ตรงนี้เขาเรียกว่าปีกนกนะเนี่ยปีกนกสองข้างเห็นไหมเป็นตัวสามเหลี่ยมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อ นี่เหรอ
ใช่เวลารถมันโยกโยกโยกเวลาเข้าโค้งอะไรเนี่ยปีกนกนี่ก็จะรับแรงสั่นสะเทือนนะตรงนี้มันก็จะมีนี่เลยเนี่ยเขาเรียกอะไรนะชายเกิลฉันลืมไปแล้ว
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> นั่นนะสิเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดูด้านหลังบ้างตรงนี้เป็นคานแข็งนะชายเกิล
นี่ใช่ไหมแข็งมากเลยเนี่ยโหย
ใช่แข็งโป๊ะเลยโอ้ช่วงล่างก็ดีนะคันนี้นะเอารถลงมาชายเกิลระวังมันทับตายนะ
เอ้ย <laughs> งั้นอย่างนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วละสิ
มันก็โอเคดีนะฉันว่ามันก็พร้อมออกเดินทางแล้วไป ขึ้นกันเลย
ฮึบขึ้นแล้ว
Let's go โอเคสเลเมนเตน
โอ้ ว่าแต่เราจะเตรียมเดินทางไปไหนกันเหรอบัดนี้
ไม่บอกหรอกชายเกิลฉันว่าตรงนี้รักแร้เธอเหม็นเธอไปนั่งข้างหลังรถได้ไหมว่าแต่ข้างหลังมันไม่มีบอกอ่ะชายเกิล
โอ้ยฉันขึ้นไม่ได้อ่ะ
เธอมานั่งข้างฉันอีกแล้วนี่
ฉันนั่งตรงนี้ก็ได้บันนี่
ไม่ปรือไม่ปรืออุ้ยข้างหน้ามีอะไรนี่เขียวๆแดงๆม่วงๆเฮ้ยเราไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยนั่นสิ เนี่ยนี่นี่นี่ เอ้ยต้องขับอ้อมไปบันนี่
ใช่เป็นการขับรถย้อนสอน
เอ้ยผิดกฎจราจรนะดิเงี้ยตำรวจจะจับไหมเนี่ย
ก็ฉันชินเมืองไทยไม่เป็นไรโอเคโอ้นี่อะไรเนี่ยมันงานจัดแสดงอะไรเนี่ยเทเลทับปี้เหรอเนี่ย
โอ้ยถูกแล้ว โอ้ยเทเลทับบี้เต็มเลย
โว้ไหนลงมาดูซิชายเกิล
เฮ้ยฉันจำได้ว่าฉันเคยดูตอนเช้าเช้าอ่ะ
โอ้ฉันก็ดูเช้าๆ tinky winky ดิสนีย์ลาล่าและโพ
โอ้
ว้าว
วันนี้เธอชอบตัวไหนมากสุด
ฉันชอบตัวสีม่วง
เฮ้ยเหมือนฉันเลย
ดูสิ น่ารักน่าเอ็นดูนี่ โอ้โหสงสัยเขาจะจัดงานแสดงโชว์นะวันนี้โอ้โหดูสิ
<laughs>
โอ้มันเป็นตุ๊กตาชายเกิลมันนิ่มมากเลยอ่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่โอ้ยว้าว
โอ้ยเต็มไปหมดเลย
ว้าว ว้า ว
โอ้
โอ้ยแล้วนี่อะไรเนี่ยโอ้ยมาเป็นขบวนเลย ติดสอยห้อยตามเพื่อนมาเหรออุ้ยยกไม่ไหวอะหนักอะชายเกิล
เฮ้ย <laughs> บันนี่ฉันว่าเขาแค่จะเตรียมจัดงานแสดงแน่เลยเขาเลยเอามากองกองกองไว้อย่างเงี้ยเต็มไปหมดเลย
นั่นนะสิสงสัยเขาจัดพรุ่งนี้ชัวร์เลยวันนี้มาเตรียมงานก่อนโอ้ย
อุ้ยบันนี่เธอดูนี่ดิ
อะไร
ดูโพกับตัวสีเหลืองสิสีเหลืองชื่อว่าอะไรนะ
ฉันจำไม่ได้นะ
อุ้ย สีเหลืองเอ้ยสีแดงคือโพไม่ใช่หรอเมื่อกี้ฉันเรียกผิด
อ๋อ ไม่รู้ชายเกิลแต่ที่เรารู้ดูไอ้ตัวนี้ดิโอ้โหมันแปลกเพื่อนมากเลยเนี่ย
โอ้ยมันเป็นนักกล้ามว่าแต่สีม่วงชื่อว่าอะไรนะ
อันนี้มันทิงกี้ tinky winky ไง
อ๋อ
โอ้ยดูเท่จังเลยเท่กว่าคนอื่นอีก
ใช่
แหมตัวนี้มัน
ดูกำยำสุดๆอ่ะ
เนอะมันดูกำยำแปลกๆนะฉันว่าชายเกิลอุ้ยกล้ามใหญ่มากเลยชายเกิลว้ายกล้ามมันใหญ่จริงๆด้วยชายเกิล
ว้าย ว้าย
โอ้
ว้าย
โอ้ปล่อยระเบิดได้ด้วย
โอ้โห
ให้ตายเถอะอะไรเนี่ยชายเกิล เฮ้ย
เฮ้ย นี่มัน อุ้ยนี่มันเป็นเอฟเฟกต์ของเขาหรือเปล่าเนี่ยเว้ยฉันว่ามันไม่ใช่แล้วบันนี
เอ้ ยชายเกิลเอ้ยมันเป็นหุ่นยนต์ว้าย
่
มันคือตัวอะไรนี่ โอ้ชายเกิลมันคือตัวอะไรนะ
นั่นสิ
tinky winky แทงแน่เลย
โหย TINKY winky รถถังเหรอ
ใช่ตัวบึกบึนน่ะโอ้ยว่าแต่รถฉันจอดตรงนั้นด้วยเมื่อกี้
โหย เฮ้ย
เราต้องวิ่งไปเอารถคืนนะชายเกิล
เฮ้ยแล้วเราจะทันมันเหรอบันนี่
ไม่รู้วิ่งก่อนเร็ว
มันพลังแรงสูงมากเลย
นั่นน่ะสิหน้ามันวิ่งมาแล้วชายเกิลรีบวิ่งไปขึ้นรถเร็ว้
เฮ ย
โว้
โอ
โอ้เคฉันขึ้นรถได้แล้วชายเกิล
ย ฉันขึ้นแล้วเหมือนกัน
ไป เฮ้ยมันอยู่ไหน เนี่ย
go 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 โอ้ยอยู่ไหนโอ้ยมันอยู่หลังรถโอ้ยมันขึ้นมาแล้วมันเกาะรถมาแล้วบันนี่
โอ้ยมันอยู่ข้างหลัง ว้ายตายแล้วมันขึ้นมาทำไมในรถฉันเนี่ย
ว้าย ว้าย
โอ้โหมันไล่ใหญ่เลยชายเกิลดูดิ
ใช่โอ้ยวิ่งไวมากอะ
โอ้ควบ อย่างกับมา
โอ้ย
ว้าย
โอ้ยบันนี่ขับไวไวกว่านี้อีกไวกว่านี้อีก
โอ้โหให้ตายเถอะ
โอ้ยมันตามเราทุกฝีก้าวเลย
โอ้โหโอ้ยชน
ว้ายโอ้ยบันนี่เฮ้ย
โอ้ยรถไปต่อไม่ได้ชายเกิลลงเร็วโอ้ยว้า
ว้าย
ย กระเด็นกระดอนโอ้
เว้ยโอ้ย
ยโอ้โหโหดมากเลย
โอ้ย ใช่บันนี่
โอ้ยอย่างนี้เนี่ยรถคันนี้เราต้องทิ้งไว้นะแล้วเดี๋ยวไปเอาท่าไม้ตายสุดยอดของฉันในโรงรถกันดีกว่า
โอเค
โอ้ยชายเกิลทำไมเธอมาถึงไวจังเนี่ย
โอ้ยก็ฉันรีบอ่ะ
โอ้โหให้ตายเถอะชายเกิลทำไมโอ้โหมันร้ายกาจมากเลยนะเมื่อกี้โอ้โหมันวิ่งตามรถทันด้วยนะประเด็นอะ
โอ้ย นั่นดิขนาดฉันอยู่ในรถนะมันกระโดดขึ้นมาแล้วมันก็ทุบเลยอะ
โอ้ย ไม่ต้องเป็นห่วงรอบนี้บันนี่มีท่าไม้ตายใหม่ชายเกิล
เฮ้ยถ้าไม่ตายอะไรเนี่ย
ทะแด รถถังไทเกอร์ของเยอรมัน
โห
ไงล่ะนี่สู้กับรถถังเชอร์แมนของอเมริกาได้สบายเลยนะ
หุยเท่มากอะบันนี่
คันนี้บันนี่เก็บไว้หลายปีมากเลยชายเกิล
หุยไม่ว่าแต่เก็บไว้หลายปีขนาดนี้มันจะใช้การได้ปะเนี่ย
ใช้ได้ดูดิขยับป้อมปืนอยู่เนี่ย
เฮ้ย
ชายเกิลเธอพร้อมหรือยังอ่ะจะขึ้นเปล่า
ฉันพร้อมแล้วไม่เปิดประตูก่อนเหรอเดี๋ยวฉันเปิดประตูให้
อ๋อใช่ใช่ใช่เดี๋ยวบันนี่เปิดเองนี่เปิดตรงนี้ชายเกิลเธอไปทำอะไรตรงนั้นเนี่ย
อ้าวฉัน
ประตูเปิดแล้ว
เปิดผิด เฮ้ยฉันขึ้นด้วยฉันขึ้นแล้ว
โอเคชายเกิลนั่งดีๆนะ
โอเคว่าแต่บันนี่เธออยู่ตรงไหนหรอ
บันนี่ขับไงชายเกิลอะไรเธอเนี่ย
อ๋อบันนี่เธออยู่ข้างในงั้นไปเลย
พร้อมที่จะสู้กับมันแล้วเพื่อจะเอารถกระหลงปงของบันนี่คืน
เย่เย่เย่นี่ฉันซ้อมไว้ก่อนฮ่าฮ่า
เยี่ยมเลย
ว่าแต่มันอยู่ไหนเนี่ยมันต้องอยู่แถวรถเธอแน่เลย
มา ใช่เฮ้ยมันหายชายเกิล
ไหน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  เอ้า
เฮ้ยมันหายไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่ไหนเฮ้ยบันนี่มันตามอยู่หลังรถ
โอ้ ย
มันไล่รถอีกแล้วอะ
ชายเกิลรถมันขับไม่ได้รถขับเองนะมันดันรถเรา
อ้าวจริงปะเนี่ยอุ้ย่แล้วฉันก็หันป้อมปืนไปหามันไม่ได้เหมือนกันน่ะ
ใช โอ้โหบันนี่พยายามหันป้อมปืนอยู่
เฮ้ยดูดิมันดันรถใหญ่เลยอะ
โอ้โห โหดมากนี่มาป้อมปืนหันมาแล้ว
เฮ้ย
แก นี่แน่ยิงมันใจเกิล
ฉันก็จะช่วยยิงเอง
ยิง
เฮ้ย
ยิงสิ นี่โอ้โหมันโหดมากชายเกิลโอ้โห
โอ้ยมันโหดใช่กระโดดมาไวมากอะโอ้ยมันจะคว่ำรถมันจะคว่ำรถแล้ว
โอ้ ยอม วาย โอ้โหโอ้มันทุบรถชายเกิล
โอ้ ย
โอ
โอ้้ยโอ้ย
ยโอ้โหให้ตายรถทำอะไรไม่ได้เลย
แต่นี่โชคดีนะที่เราอยู่ในรถถัง
นี่แน่เหยียบเลยเป็นไงล่ะ
<laughs>
ให้ตายเถอะเดี๋ยวเผื่อมันไม่ตายดีชายเกิล
ยิงมันเพิ่ม เอ้
ล็อกเป้า
ย เย
ยิง เย่ในที่สุดเราก็ชนะแล้วนะครับเจอรถถังเชอร์แมนของบันนี่ไปใช้ไรกว่าเดิมว้า
้
กลับบ้านกันดีกว่าชายเกิ
ไปกันเถอะบันนี่เย่เย่เย่่ว่าแต่บ้านเราไปทางนี้เหรอ
ลเย
เธอไปผิดทางหรอก
ถอยหลัง ขอโทษโอ้
เออโอ
อะไรเนี่ย้
ย
อุ้ยมาจากไหนเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ยังมีแค่ตัวเดียวอยู่เลยนี่นะเฮ้ย
โอ้โหนี่ชายเกิลช่วยยิงหน่อยโอ้โหให้ตายเลยถอยหลังทับถอยหลังทับโอ้โห
นี่ไง อุ้ย อุ้ยมันจะคว่ำรถแล้วบันนี่สงสัยมันต้องโกรธแน่เลยอะ
นี่แน่ ถอยหลังทับไปแล้วหนึ่งชายเกิลไงล่ะ
ว้า โอ้
โอ้โหโอ้โห
หุยมันกระโดดขึ้นมาแล้ว
โอ้ ยรถถังเราจะพังเนี่ย
เว้ย เฮ้ย
นี่แน
โอ้ย่
ยิงยิงชนชนชายเกิลฉันชนตายกี่ตัวแล้วเนี่ย
โอ้ยหายไปเยอะแล้วเนี่ยว้าย
ว้ายไงล่ะ
ตายเป็นตุ๊กตาบอลลูนเต็มเลยเนี่ยโอ
โอ้โหมาจากไหนอีก้เนี่ยโอ้โห
โอ้ยบันนี่
รอบนี้ขับไม่ได้ชายเกิล
เฮ้ยมันจะไหวไหมเนี่ย
โอ้โหอ้าวโดนชนอีกแล้วตายแล้วว้าย
เฮ้ย เย่เย่เย่
โอ้โหมาอีกแล้วเนี่ย
เฮ้ยยังไม่หมด
โอ้ยให้ตายเลย
โอ้ย
โดนชนโดนชนไงล่ะ
เฮ้ยทำไมมันออกมาเรื่อยๆเลยอะบันนี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ยมันกระโดดลงมาจากไหนเนี่ยชายเกิล
นั่นดิ
งาไงล่ะบันนี่ชนตายหมดอ่ะ โอ้ยเหลือตัวสุดท้ายเอ้ยมันวิ่งมารถชนเองชายเกิล
เฮ้ย เฮ้ย <laughs>
เฮ้ยว่าแต่รถจะพังอะชายเกิลสตาร์ทไม่ติดอะขับไม่ได้แล้วอะต้องลงนะ
อ้าว ว่าแต่มันหมดแล้วจริงๆนะบันนี่
โอ้โหนั่นนะสิดูดิศพเกลื่อนเลยตายเป็นเบือเลยเนี่ยโอ้โห
อุ้ยใช่
TINKY winky TANK ยังโหดเจอรถถังบันนี่ก็สู้ไม่ได้หรอกเนาะ
ใช่แล้ว
ตายกี่ตัวในนับหน่อย1 2 3 4 อะไรโอ้
โอ้ยเฮ้ยบันนี่มันมีอีกตัวหนึ่ง
มันมาจากไหนเนี่ยชายเกิลยิงมัน
ว้ายโอ้ย
โอ้ยชายเกิลเธอไม่อยู่ช่วยฉันเลยเนี่ย
ฉันไม่ไหวจริงๆมันจัดการฉันไปก่อนเลย
ยิง ยิงไงล่ะอ๋อวันนี้เอาระเบิดไปกินระเบิดวันนี้
เอ้ยบันนี่สู้เขา
ว้า ยลอยกลางอากาศ ให้ตายเลยชายเกิลสู้ไม่ได้อะกองทัพมันเยอะเกินไป
เป็นยังไงบ้างทุกคนสนุกกันหรือเปล่า
โอ้ ยช่วยด้วย
เฮ้ยถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ให้ชายเกิลเยอะๆเลยนะ
โอ้ ยชายเกิลมาช่วยบันนี่ก่อนโอ้ยโอ้โหตายเลย
เฮ้ย เอ้ย กดไลค์กดไลค์กดไลค์กดติดตามกันด้วยส่วนตอนเนี้ยเดี๋ยวชายเกิลจะไปช่วยบันนี่ก่อนบ๊ายบายนะทุกค
โอ้ ย ว้ายมันมาแล้วชายเกิ
น ว้ายนี่
ล ว้า